เราจะรับคุณผู้ชมท่านเข้าสู่การวอลแคลนนะ มันมีไมค์ไข่สะท้อนอีกแล้วเนี่ย
ไม่ผมอีกแล้วเหรอใช่เหรอ
เหมือนได้ยินเสียงไมค์สะท้อนนี่ไม่ได้ยินไหม
ได้ยิน
ใช่มีคนไมค์สะท้อน
ของผมอีกปะวะพี่ดูไว้หน่อย
ปรับตัวก่อน โอ้เช่
บีมันอยู่ด้านนอกอ่ะ
ห้องวายตัวหนึ่ง
ห้องวายนี่ห้องตรงไหนวะ อ๋อค่อยรู้แล้วว่าห้องวายตรงไหน เฮ้ย
เฮ้ยปอนไอ้ชิ้นนี้ซ้ายมันห้ามอะไรปะเนี่ยกูถือเคมอน
ไม่
ไม่เขียน
ชิ้นนี้
ไม่โฟนสะท้อน
ปี90
ไปปรับเลย
จุดวางมีทีนี้
ไปประตูเสร็จแล้วเต็มที่ลูกเอ้ย
ทีนี้กันหลังดีกว่ากันเอดีกว่า
ตาย
อยู่ตรงที่วาง
วางอีกตัวที่วางอีกตัว
เคาน์เตอร์ตาย
ยัดมันยัดมันยัดมันเข้าไปวางดิ
เอาเหี้ยเดี๋ยว
โอ้ยพี่ข้างนอกสองข้างนอกอ่ะ
เรือแล้วนี่แล้ว
เอ้ยเชี่ยตัวนึงหน้ากากหลุดหน้ากากหลุดเลยโว้ย ไม่ตายเจ็บมากไอ้สัตว์ไว้2 เม็ดพอแล้ว ยังไงปั๊บปั๊บตายเลยยัดเป็ด
พี่ดีมโดนล้าน
กูยังไปไม่ถึงเลย
เมื่อกี้กูกำลังจะบอกเลยมึงรีบเพื่อนกู
บอลล้านที่ดี
ตายหมดรอเลย
แฮกโดน1 เม็ด2 เม็ด
โอ้การโดนระเบิด
ได้เปิดทาง
จะเสียเวลาปีนทำไมรูแตก
เช็คตำแหน่งให้เรียบร้อยแล้วกันว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมกับซีไฟเตรียมแทงเลย แทงเหรอวะที่เอาดิซีไฟเปิดเลยซีไฟ
ตายอีกตัว
ตาย
คุมตำแหน่งเลยอย่าออย่าอ
เอาให้
โอ้โหบันไดบันไดบีบันได
บันไดบันได
ตลาด
เอาหน่อย โอ้ยแม่งดังมา
ตลาดกลางออกกลางออก
บอลหลัง
เอ้ากลางเลยดู
กันบ้านกันบ้านกัน
กันบ้านซะ
ตอนไหน
มีคนมากันแล้วที่ตลาดใครวะ
กลางเลย
โมกเลยโมกเลยโมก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  มันอยู่ไหน
บ้านกัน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 
หมกตั้งนานทำไมไม่แตกวะ
กลางตัว
ยัดมันยัดมันยัดมัน
กลางกลางกลาง
โอ้ไป ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเลย
ปัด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 
เมื่อกี้พลาดกลางได้ไงวะ
เปิดได้พี่ เขาเลยเปล่า
เอาเลยป่ามิ
สามตัวกลัวเฮียอะไรกัน
ใจเย็นดิสัตว์
ต้องซ้ายซ้ายพี่ไว้
อุ้ยเฮียอื้อหือกำลังนั่งเล็งระเบิดอยู่
เขาบีแล้วเขาบีแล้ว
เข้าดิทะลวงนะ
วางบีตัวนึงวางบีตัวนึง
มีข้างในหนึ่งตัว
ตลาด
ปอนมึงรอครับไอ้ยปอนเคาน์เตอร์ตัวเคาน์เตอร์ตัว
ได้แล้ว
ตลาดตายหมด
โอ้ยเฮียซีไฟเอาหมดเลยหมดแดด
พอดีพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้วดีแล้วไม่กูไม่ได้ว่าอะไรมึงดีแล้ว
มีตัวเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์อีกตัวชิ้นนี้เคาน์เตอร์ โอเคครับ
อีกหนึ่งเจ็บ
ที่ดูบีตัวเดียวไอ้ดูเอ
ซีไฟยิงสวยมากมันเป็นจังหวะที่พี่จะแทงเหมือนกันไงไอ้เหี้ยแต่เองยิงก่อน
โอเค
ดีแล้วดีแล้วทำดีทำดีชอบชอบชอบนานๆจะโผล่นักคนสัตว์คนเข้าแคนมาแล้วเล่นงี้
ไอไปโซน A ตัวนึงกลางตับ A
เฮ้ยกูเอาเคมอมา
ระวังตลาดเช็คดิเมื่อกี้แม่งยืนตลาดยึดเป็ด
ตลาดไม่มี
กลางมี
บ้านเงินบ้านเงินบ้านเงินเยอะบ้าน
กลางตาย
กลางตายกลางตายแล้วกลางตายแล้ว
เอแล้ว
บ้านเงินบ้านเงินเยอะมาก
ระวังบี
มันอยู่บ้านมันหมดแล้ว
บ้านหมดเลย
โอ้ระวัง
อุ้ยเฮียหน้าเลยชิบหาย
บิน
สงกรานต์เดย์
โจรสลัด มาเจาะบีได้ตลอดเลย ว่าแม่งไปไหนก็หมด
เปลี่ยนระเบิดอีกแล้ว ไอโฟนไม่สะท้อน
เออเฮียกูนึกว่า
บีไปเลย
เคาน์เตอร์ตัวนึง
บ้าน
บีไปเลยใครจะบีไปบ้านมันนะ
บ้านตาย
รีบไปบ้านเลยรีบเลย
ปอยอีกตัวขวา
โอ๊ยสอง
กูดู
ตายปอย
อยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้
โอ้โหบ้านสาม
ไอ้เฮียซ้ายแม่งเอ้ยไม่ตาย
เออกลับมาคุมโซนกลับมาคุมโซน เอาที่ตัวเดียวนะ
What the fuck
เย้
แต่ยาวๆจริงๆหรือไม่
เย้
เอ้ย
อย่าเพิ่งจีจีเลยนะ ดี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 
มันสับเว้ยแล้วมันก็จะพิมพ์ G G B B
อ๋อกูอยากเล่นฝั่งนี้
เคเคกูด game คุคุยสัตว์
G G มันย่อมาจากกูดเกย์
ไม่เปลี่ยนอีกอะ
ไม่ไปอ่ะ
ไฮไลท์มา
กูดเกย์คุยคม
อ๋อ
ไอซีสวยนะ
กูดเกย์เบบี้
ตัวพี่ไบค์คิว400,000หรือ370,000วะ แสนใช่ปะ
ไหน
เจส460,000
มึงต้องเอาสองฤดูกาลมารวมกันนะถ้าจะรวมมาทั้งหมดอะ
เจ็ด เป็ด
เพราะฤดูกาลแรกเราทำสถิติไปเท่าไหร่ใช่ป่ะฤดูกาลที่สองก็คือ เหมือนกับว่าตัดแล้วนับหนึ่งใหม่อ่ะ
อ๋อ
เออ
เมื่อไหร่อากาศจะหายร้อน
ต้องเปิดแอร์
ไม่ได้
เออพูดถึงอากาศร้อนนี่ไม่
ใส่
ทดเอาท่านเลโอมาฉายไว้ในห้องแหละ เลโอเย็นเจี๊ยบเลย
ใช่ได้ตื้อมาตอบโจทย์
แล้วทำไมไม่เอาผักกาดมาอยู่ด้วย
อ่ะอากาศนอนเกาะดูข้างล่าง
เอ
อากาศมีที่นอนแล้วผักกาดนอนอยู่ตรงตู้เย็น
ตอนตรงตัว
เออ ผักกาดนอนใต้ตู้เย็นเลยอากาศเย็นเจี๊ยบ
ไอ้เนี่ยที่เดียวกับ นี่นี่หว่า ที่เดียวกับ
มา
เอชัวร์เลยที่
กลางกลับไป A2
กลางบี
เข้ากลางเหรอ
อยู่ว่าต้องลด
ฮัลโหลครับโยกครับโยกโยกโยกทีมงานโยกครับ
มันวัดเฉยๆพี่มันวัดไกลมันวัดไกลเฉยๆยังไม่เข้าพี่
เหรอ เดี๋ยว
ปอวิ่งเลยปอ
แล้วแม่งวัดไกลใช้คิดเข้าหัวกูเชื่อ
หลังรถถังหลัง
เฮ้ยอยู่บนบ้านมันอยู่บนบ้านมันอยู่บนบ้านไม่ต้องแลบไม่ต้องแลบไอปอไม่ต้องแลบ
อ๋อ
เรามีตาย
กองยาวกองยาว
นั่นแหละบอลดิ้นดิ้นอยู่อะแม่งคิด first shot
เอาซูดลึกๆไอ้ชาย
โอ้ยเหี้ยสบายเท่ว่ะ กูกำลังจะออกบาดไปเมื่อกี้เลยเหี้ยแม่งเอาก่อนกู ดีดิไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ว่าแต่
พี่ปายเอาเปล่าเดี๋ยวพี่ปาเปิดให้
โดน
ไปก็ได้พี่ไปแบบ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
โอ้เคมอด้วยมาติน
ไอหมอ
นี่ ลุยสิไปย่ากูเอง
ไม่ได้ทำอะไร
มาตีนแม่ง
เฮ้ยเดี๋ยวปิดพกเหรอ
ไม่ได้ปิดพี่
เหรอ เออไม่ได้ปิด หลอนนะมึงเนี่ยดิเม่
เออเออ
หลอนนะมึงเนี่ย
ไอ้ซ่าสองรอบแล้วไอ้เหี้ย
ลองดิ
ไม่มีมา มาตินไม่ต้องแลบตรงนั้นก็ได้แต่พี่รออยู่แล้ว
มันยืนอยู่ตรงหลังรถเลยพี่แล้วมันใช้คิดผมใช้อาร์คแม่งยิงผมโดนก่อน
โอเอลองโดนระเบิดเลย
เดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้ก็ได้
อะไร
เราปะ
ซูดลึก
มันเข้ามามันก็เห็นนะกูบอกให้ จุดไปแฮกโดนกูไอ้สัตว์
เอ้า
มึงแฮกโดนมามั้งวะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนแต่ทางเข้าบีมีแน่
อ้าวพกบอม
กูว่าประมาณ3
พวกบอมบอกว่าได้ยินเสียง
โอ้ย พกบอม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 
What the fucking shit
เจอแคนเด็กที่
ไอ้เหี้ยยิงขาไป3นัดไอ้เหี้ยยิงขาไป3นัด
มึงเปลี่ยนปืนกันเลยสัตว์
มาติดชาร์จเลยเวลาพี่ปาโผล่ให้
มีตัวประชิดแล้วตัวหนึ่งลูซัสถือปืนสิไอ้ควายอ้าวปืนเปล่าทำไม
เต็มแล้ว
ไอ้เหี้ย
แม่ตาย
ดันยาวเลย
พวกมึงเปลี่ยนปืนกันเลย
ไอ้เหี้ยนี่วาร์ปหรืออะไรเนี่ย
เหี้ยคนแดกไอ้สัส
โอเคผมเอามาใช้ละ
สั่งคำสั่งให้เปลี่ยนเป็นพวกบอมนะครับผม
ใส่ได้ถือว่าตอบโจทย์เลยเนาะ
เย้
ตัวปลอมไม่มี
ไม่สะท้อนเนี่ย
ไอโฟนไอโฟน
ไอโฟน
ไม่ได้กด
อีกสักลูกดีไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยตัดมา
ยอตาย
ฮะยังไม่โดน
ทาง
เรียบร้อย
อยู่ตรงแถวฐานอะ
กลับไหมพี่ไหม
มาตินเจ็บพี่ไว้มาตินเจ็บ
ดีไหวปะ
ดันไปดิคนนึง
มาตินเลือดเหลือ3แล้วพี่
ผมเหลือ3
เอาเลือดเต็มดันไปดิ
นี่ไง ลาดกูหมดเลย
โอ้โหชีไฟหมด
ดูกูบอกแล้วไซไฟเอ้ยซีไฟไม่ใช่ไซไฟ
หิวไอ้สัส
โอ้
คิวใครไม่ได้เลย
ต้องยิงผมปอมไปเว้ย
แล้วผมก็เอามา
เอาจริงๆมันไม่จำเป็นต้องเล่นพกปอบก็ได้นี่ปืนธรรมดามันไม่ไหวแล้วเนี่ย
เพื่อความ จากเพื่อความโอ้
เหี้ยมาไงวะ
ผมไหนเปล่าผมไหนหรือเปล่า
ทางเข้าบีทางเข้า
โอ้ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้
ในเอบี
ทางเข้าบีไม่มีนะทางเข้าบีไม่มีนะ
ได้แล้วเนี่ย
ชินิสตีปิด fucking
มาแล้วพี่ มาแล้ว ขับ
โหหน้าเด้ง
มาตินไม่น่าเลย
บีตัวบีตัวเจ็บแล้ว
ดูซัดมึงออกอย่างนั้นโอ้ดิมี่มึงออกอย่างนั้นเลยเหรอ
บ้าน
ตัวท้ายมีดดิมีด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 โบยมันดิ
อย่ายิงนะอย่ายิงนะอย่ายิงนะ
โบยดิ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 
ทุกข้อ
มันสู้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 
นะอย่าดิมา
มาตินอายุเท่าไหร่นะ
14
14เฮ้ยเท่าฟอนอะไรอย่างงี้ก็เป็นคู่แข่งกันได้เดี๋ยว
เอ้ยไม่ได้เลย
เฮ้ยได้กลับมาไฟกัน
161ด้วยมึงดู
อัพเวลเว้ยใครที่หนึ่งอัพเวลเว้ย
โบนกับไอ้มาติน
เฮ้ยยิงได้เว้ย
เฮ้ย มันเข้าไปแล้วไอ้โฟน
เข้ามาแล้ว
ไม่โดนเลยโดน
โอ้โห
เฮ้ย
เจ็บหนึ่ง
ตาย
เสมอครับตอนนี้เสมอครับผม
โอ้ โหหลัง
เอ้ยมันตายแล้วไอ้โฟนมันตายแล้ว
มา เรียบร้อย
เออตายแล้ว
โฟนครับเหลือโฟนครับผม
อยู่บ้าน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 
โอ้โห
ไม่ดีใจแบบ
เย้ จบแล้วพกบอมเลยไม่ได้ยิงเลย
แม่ถามว่า
แม่ถาม
ผมไม่ได้คิด
แม่ไม่อยู่แม่ไม่อยู่
เจอกันต่อคลิปหน้าคุณผู้ชมลาทุกท่านไปเพียงนี้สำหรับคลิปนี้เร็วมาก 12 นาทีจบ2ด่านเลยสับฝั่งด้วยนะฮะ ตามนั้นครับเจอกันคลิปหน้าบาย